ดูนี้ยังสมานเกินเสมอกันกันอยู่กระซอกกระแสขึ้นมาจะว่าไงปอนำโชคปอนำโชคนำขึ้นมาได้หรือไม่ได้อยู่ที่จักรีจักรีนาวาบอกว่าตายไม่ตายใจจะขาดแล้วใจจะขาดแล้วเมียน้อยจ๋า
เอาละครับใจจะขาดกันไรตอนนี้ตอนนี้ปานโชคร้อยหน้าร้อยตาพอนำโชค
สิบสองฝีพาย ปล่อยปล่อยออกออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมเที่ยวนี้เที่ยวนี้เป็นเรือเพศชิงชนะเลิศชายเล็กสิบสองฝีพายพบกันระหว่างร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำฝั่งประเทศไทยในนามของจักริดนาวาเรือดีเรือดังจากบ้านนาคำเจริญหมู่ที่สิบสามพบกับปอเปานำโชคปอเปานำโชครถขายจักรยานยนต์ร้านขายรถยนต์ปอเปานำโชคเปิดนะครับตอนนี้ต่อแล้วตอนนี้จักริดจักริดนาวาจักริดนาวาร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีแดงจักริดนาวาร่องน้ำสีน้ำเงินร่องน้ำสีเงินปอเปานำโชคเปิดกันมาอัดกันมาแล้วครับคู่นี้สูสีสูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ใครนำใครตามหนีออกมาเริ่มหนีมาแล้วครับจักริดนาวาเริ่มแรงเริ่มแรงแซงออกมาแล้
เอาแล้วพี่น้องจ๋าเที่ยวนี้ชิงชนะเลิศแล้วนะครับเป็นไฮไลท์ของงานเราใครจะเป็นหนึ่งประจำวันที่วันที่เท่านี้เท่านี้แน่นอนระหว่างร่องน้ำหนึ่งจากกีนาวาร่องน้ำสองปอเปานำโชคชิงอันดับที่หนึ่งตายไปตายแล้วจากกีนาวาปอเปานำโชคขับเที่ยวกันมาอย่างแรงจะแซงจะหนีลูกสั่งลูกโซ่ลูกเคาะขึ้นมาสปีดตัวขึ้นมาอย่างแรงจะแซงได้หรือไม่ได้อยู่ที่จากกีนาวาบอกว่าตายไปตายหมดแล้วพ่อแล้วแม่พ่อจ๋าเมียจ๋าน้องเมียจ๋าแม่เท่าจ๋าซอยข่อยได้เด้อ
ว เอาละครับซอยขอยเด้อซอยขอยเด้อเที่ยวนี้จากกินนาวาจะว่ายังไงครับจากกินนาวาจากกินนาวาเรือดีเรือดังของพี่น้องบ้านนาคำเจริญเปิดไปพายเริ่มจะแรงเส้นนี้เริ่มจะแรงเส้นนี้แต่ว่าแต่ว่าปอนำโชคปอนำโชคไม่ยอมไม่ยอมกอดคอกอดคอหอมแก้มกอดคอหอมแก้มสะบัดนี้สะบัดนี้ได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ ย หอมแก้มกันหรือเปล่าปอนำโชคจากกินบอกว่าจะไปก่อนเด้อบอกว่าครับปอนำโชคก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ยอมทางด้านกองอำนวยการเทศบาลมาแล้วเว้ย
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยผ่านมาขึ้นทางผ่านมาขึ้นทางปอปอนำโชคเริ่มจะพายแรงแซงหนีจากกินจากชี้ขึ้นมาจากกินจีขึ้นมาหายใจลดต้นคอหายใจลดต้นคอเอาเลยมีเท่าไหร่มีแค่ห้าผ่านตรงตกลงมากระดับหัวกำลังเป็นมาแต่ไม่เป็นไรเกียร์ตกเกียร์พักทิ้งลงมาผมไปเลย
จากกินบอกว่าไม่เป็นไร บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมุ่งหน้ามุ่งตาต่างคนต่างไปเหลืออีกร้อยห้าสิบเมตรบอกว่างั้นไม่เป็นไร
เอาแล้วนะขายที่พี่น้องจ๋าจับตาดูให้ดีระยะทางมันจะห่างกันไกลอยู่อะไรจะเกิดมันก็ไม่แน่ไม่นอนระหว่างเรือสองเล่นสองลำชิงเจ้าของเรือประเภทไม่เกินสิบสองฝีพายสับขึ้นมาจากกีนาวาปอเปานำโชคเปลี่ยนกันมายังคงที่สูสีสูสียังสมานเกินเสมอกันกันอยู่กระซอกกระแสขึ้นมาจะว่าไงปอนำโชคปอนำโชคนำขึ้นมาได้หรือไม่ได้อยู่ที่จักรีจักรีนาวาบอกว่าตายไม่ตายใจจะขาดแล้วใจจะขาดแล้วเมียน้อยจ๋า
เอาละครับใจจะขาดกันไรตอนนี้ตอนนี้ปานโชคร้อยหน้ ลอยตาปอนำโชคปอนำโชคลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตากำลังจะเข้าเส้นชัยมองเห็นเส้นชัยเอาละครับเริ่มจะพายแรงแซงขึ้นมาจากกินถอดใจหรือไม่จากกินจากกินตะวันถอดหรือไม่ถอดถอดหรือไม่ถอดเอาละครับไหลเหลือเกินไหลเหลือเกินจังหวะนี้ไหลเหลือเกินไหลเหลือเกินเอาละครับปอนำโชคปอนำโชคกำลังจะเข้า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 เส้นชั
และก็เข้าเข้า เท ใช่
ย เอาละครับผลการตัดสินนะครับกรรมการผู้ทรงเกียรติชี้ไปที่ร่องน้ำที่สอง
กับปอเป่านำโชค
ร้านขายรถยนต์ปอเปาลำโชค ได้ชนะในเที่ยวนี้และก็ได้ชนะเลิศประเภทสิบสองฝีพาย
ครับ
ขอเสียงตบมือสักช่วงหน่อยครับพี่น้อง แพ้ไม่เป็นไรนะครับแพ้เป็นพระชนะเป็นโยม ก็เป็น